สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการใช้งาน Mobile Connector หรือ Mobile Charger นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อะแดปเตอร์ สิบสาม แอมป์นะครับ หัวชาร์จ สายนะครับ ยาว หก เมตร แล้วก็ชุดควบคุมการชาร์จ หรือว่า Mobile Connector Controller ครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สิบสาม แอมป์ อะแดปเตอร์ก็จะเป็นปลั๊กเสียบที่ผนังนะครับ ไม่มี ground ครับ หัวชาร์จจะเป็น เอ ซี นะครับ หรือว่าเป็นหัว Type ทู นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบนะครับ ปลั๊กเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ เราเสียบปลั๊กเข้าไปที่ ตัว charger นะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราดูไฟนะครับ แบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานครับ จากนั้นนะครับ เอาหัวชาร์จนะครับ มาเสียบโดยที่เราสามารถนะครับ กดที่หัวชาร์จเพื่อเปิดฝาชาร์จได้ครับ จากนั้นนะครับก็เสียบชาร์จเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับ เป็นสีเขียวแล้วนะครับ รถเริ่มชาร์จแล้วครับ การดูสถานะการชาร์จนะครับ เบื้องต้นเราสามารถดูได้ที่ตัวอักษร Tesla ที่ Mobile Connector นะครับ ถ้าไฟที่ตัวอักษรวิ่งแบบนี้คือสถานะชาร์จได้ปกติครับ ตอนนี้นะครับเรามีแบตอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังไฟที่เข้านะครับ สอง กิโลวัตต์ เรากำหนด limit ไว้ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะใช้เวลาชาร์จประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับว่า จะชาร์จไฟได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคืนนี้ เราชาร์จด้วยกำลังไฟ สอง กิโลวัตต์นะครับ แบตเตอรี่มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาที่ชาร์จถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา สิบแปด ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันครับว่าจะได้แบตเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้เราชาร์จมานะครับ เจ็ด ชั่วโมง แบตเตอรี่เพิ่มมาเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ไฟทั้งหมด สิบห้า กิโลวัตต์อาวหรือ สิบห้า หน่วยนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะได้ไฟ สองจุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์อาวหรือว่า สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ขอบคุณที่ติดตามชม Tesla Journey ครับ